สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวค่ะ เป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก สาม บาทนะคะ เส้นใหญ่ๆมาครบไซส์กันเลยนะคะ เริ่มด้วยลายแรกค่ะ เป็นลายรวงข้าวค่ะ ลายรวงข้าวมาพร้อมกับจี้ถุงทองค่ะ แล้วก็หัวใจแทนรักนะคะ จ้าเริ่มด้วยลายนี้กันเลยนะคะ ลายนี้ชื่อว่าลายมาลายทองนะคะ อันนี้เส้นใหญ่ๆค่ะ เหมาะกับในช่วงเทศกาลวันแม่สุดๆนะคะ ดูชื่อเขาสิดูเป็นมงคลนะ แล้วก็มาพร้อมกับจี้หัวใจแทนรักนะคะ ตัดลายจิกเพชรนะคะ สวยมาก ตัวสร้อยก็สวยค่ะ โอเค อ่าต่อด้วยอีกลายนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายรวงข้าวนะคะ ลายรวงข้าวทางร้านเราจะมีสองแบบค่ะ มีทั้งรวงข้าวแบบกลม แล้วก็รวงข้าวแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ห้อยจี้ถุงทองค่ะ จี้ถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็เป็นจี้หัวใจ เส้นใหญ่ๆนะคะ สวยมาก เหมาะกับสาวๆ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้หมดเลย ของเราจะมีครบไซส์นะคะ มีครบไซส์เลย สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แคปภาพนะคะ แล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ